นางสุพินรู้สึกมาได้ค่ายพิมพารู้สึกไวตาคุณพระคุณเจ้าอยู่บ้านเลขที่ 48 หมู่ 7 อยู่บ้านต้อนเหนือตำบลนาหนังรู้สึกอำเภอพลพิสัยจังหวัดหนองคายใบตาคุณพระคุณเจ้าอยากทราบที่การตายยายอายุเท่าไหร่
ตอนตาย57ค่ะ
57 ปัจจุบันนี้เท่าไหร่
ปัจจุบันเท่าไหร่เนาะบัดนี้
ประมาณลูก
50
ตายจักปี
ประมาณ60 65
ประมาณ60นะลูกเนาะ
ประมาณนั้นเลย
ประมาณ60 ปียายสุพินเบื้องบนใบตาคุณพระคุณเจ้าอยากทราบที่การตายเจ็บไข้ตายหรืออุบัติเหตุยายสุพินเป็นคนลักษณะสองสีปานกลางผมสั้นถามว่าที่เสียชีวิต
ผมค่ะ
อันนี้เจ็บยืดยาวว่ามันบ่เป็นป่วยตายปุ๊บปั๊บ
แม่นค่ะ
เจ็บยืดยาวอีหลีอันนี้ ใครอยากพบ
ลูกสาวค่ะ
ลูกสาวหลานอยากพบอยากคุยเชิญแม่มาพบกับเจ้าไหน สิ้นผ้าถุงแบบสิ้นผ้าหมี่ใส่เสื้อแขนขึ้น
จ้ะ
มาพบเขาเนี่ยเชิญ
อืม
มาค่ะเชิญค่ะเขาล่างหนูเชิญ
ลืมไป
ไม่ต้องเกรงใจยายเข้ามาเลยถือว่าหนูเป็นลูกเป็นหลานมาเชิญ
ไม่ดู บ่เป็นหยังเอาไปเอาไปสองเครื่อง ไปสองเครื่อง
ตอนนอนมันจะเห็นหน้า
อืม
ตายยายเด้อ
เอาเลยเห็นแม่เป็นผู้สูง
เขา
ฮะ โอ้มาถามหานี่แหละ
โอ้ยบ่มาจ้า
อืม อันนี้ลูกไผ่หลานสาวบ่ได้เอามานำเด้เนี่ย
บ่
ยาย
เขามา
อันมันมาไกลช่วงนี้โรคมันหลาย ก็เลยบ่ได้เอามานำ ก็มีแต่เมียโดนัทนี่แหละมาหาคือว่าสิเลี้ยงหลานให้เขาก่อนคือไปไวแท้
นี่ใจเจ้าใส่
อืม อืม เป็นจั่งใด
ก็ทำบ่ได้มา
บ่มาบ่ได้มา
สบายดีเนาะทุกคน
สบายดีเบิดทุกคน
ดีดีใส่
เนาะเฮ็ดบุญหลายแล้วก็แม่นแล้วไปแต่วัดเว้ย
จะสิเฮ็ดหยังเขา
อืม
ทำบ้านในเมือง
อืม บัดนี้บุญ
งานบาปงานกรรมเฮ็ดนำแม่ก็ได้
อืม
ตากน้ำตากเย็น
อืม
อยากหายก็หาย เรื่อยเรื่อย
อืม อืม
ไปกินหมดล่ะเรื่องอะไร
อืมแต่ว่าไปอยู่พุ่นก็สำบายดีตัวเนาะแม่มันบ่
สบายดีบ่มีไผมาอยู่นี่ก็เจ็บทรมาน
อืม ยากแต่เวียกบ่มันตายหนีเวียกก็ซื่อบ่ฟ้าวหลาย
อืม
บ่ ดูหลายแล้วบ่อยู่ซื่อจักเทื่อ
เนาะ บุญเจ้าของมันบ่มี
อืม อืม ไปฮอดอยู่ภพพุ่นก็บ่ได้หยังล่ะติแม่บ่ได้
โอ้ย เฮ็ดหยังก็กินกับข้าว
อืมไปกินกับทานคือเก่าติไปอยู่พุ่นก็คือเก่าติ
มักแบบนั้น
โอ้ อืมๆๆจ้ะ
ก็อยู่ได้กินได้
อืม
ว่าอยู่ดินก็ได้อยู่ได้อยู่บ้านเพิ่นเมืองเพิ่น
อืม
ก็เขาไปบ้านเขาเจ้าให้
อืม ตอนนี้เห็น พ่อตาอยู่บ่ตอน เห็นพ่อตาอยู่บ่แม่
เห็น
เห็นอยู่บ่ พ่อตาชื่อว่าจั่งใดจำได้บ่
อยู่นำกัน
บ่อืมอยู่นำกัน อืม พ่อตาติ อืม ถ้าว่าเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังใส่บาตรหยาดน้ำไปนี่ได้รับเบิดบ่แม่
ทุกอย่างได้ก็กินนำกันแบ่งกัน
แบ่งกันกินกับอีพ่ออยู่ อืม แสดงว่ายามยายข้าวยายหยังได้มาเอานำลูกอยู่บ่
มาอยู่
บ่
ป้ามา
อืม อืม เป็นจั่งใดอยู่พู้น จำลูกชายได้บ่ล่ะแม่
อัน มา
ฮะ
หามันบ่มา
หำมันบ่มา คิดฮอดหยังคิดฮอดแต่บักหำหล้าหั้นบ่
คือกันเบิดทั้งสาม
โอ้คือ คิดฮอดเบิดทั้งสามอยู่ อืม
คิดฮอดโดนัทบ่
อืม โดนัทเด้เป็นจั่งใดโดนัทน่ะคิดฮอดมันบ่ ฮะแม่ คิดฮอดโดนัทนำบ่
คิดฮอดอยู่
บ่ อืมมันคือจั่งคิดฮอดยายคักแท้ซั้นดอก มันบ่ได้มาถามเดะนี่จั่งใดคือทรงเป็นตาเมื่อยแท้
คิดฮอดอยู่จักเฮ็ดบุญสร้างการบุญบ่ถึง
อืม มันบ่ค่อยมักใส่บาตรเดะแม่นบ่ อืม แม่อยู่พู้นเป็นจั่งใดคือจั่งทรง เป็นตาเมื่อยแท้มันไปเฮ็ดเวียกคือเก่าบ่ หาแม่
เมื่อย
หาแม่
อืม
คือเป็นตาเมื่อยแท้ไปอยู่พู้นก็สิไปเฮ็ดแต่เวียกคือเก่าอยู่บ่
บ่อยากหลับซื่อ
ฮ้วยอย่าฟ้าวหลับแหมมาคุยนำ
ๆโอ้ยแห้งคุยไว้
ฮะ
แห้งคุยไว้
เมื่อย เมื่อยแล้วติแม่ อืม จั่งใดเอาอยู่ทางพู้นได้ตัวดีตัวเด็ดฝากลูกนำบ่โดนโดนมาหาเทื่อหนึ่งลูกคือทุกข์คือยากแท้สิบ่มีโชคมีหมานอยู่บ่
เดินทาง
บ่อืม บ่ อืม ไปอยู่พู้นก็ได้ไปเห็นตาเห็นหยังกินข้าวกินน้ำซุมกันอยู่ติ บ่ บ่แม่ ฮะ
นอน
อยากนอนฮ้วยอย่าฟ้าวนอนเด้อจ้ามันหั้งแต่เวลาน้อยอยู่
อยากนอน
อืม
อย่าฟ้าวนอน ฮะ
นอน
ฮะอย่าฟ้าวนอน
อดเอามันอดบ่ได้
โอ้ โอ้อย่าฟ้าวนอนนี่จากลูกแม่
เนาะ
เอออย่าฟ้าวนอนนี่จากไหลเอ้าแต่เก่าก็คือท่านได้ตอนยังอยู่นำกันก็คือมักอยู่ตัวดีตัวเด็ดก็ได้เอามาให้ปลดหนี้ปลดสินได้เป็นหยัง
มักอยู่
บ่มักตัวใดมันมักตัวใด ฮะแม่ มักตัวใด ฮะ
นี่บ่
เออ
459
459มัก459ห้าบ่สิได้ไปฝากบักหำตัว มันดีใจบ่หรือจังไดเห็นลูกมาคือจัง ไห้จังซั่น ฮะแม่อย่าเฝ้าหลับ ฮะมันดีใจบ่คือจังไดเห็นลูกมาคือไห้
ดีใจอยู่ครับ อยากนอนนำ
เอออย่าเฝ้านอนแหม่เวลาแห้งหน่อยอยู่เพิ่นมาจังซี่เพิ่นวางไดบ่ขออนุญาตไผบ่หรือ
เพิ่นไปเอามา
โอ้เพิ่นฮ้องมา
มาเฮ็ดนะมา
อืม
หาลูกหาเต้า
อืม
แต่อยู่ที่บ้านเดี๋ยวไปหาลูกหาเต้าก็บ่จักแล้วบ่ได้ไปมีบ้านจักเทื่อ
อ่า โอ้ตอนนี้ให้ว่าอยู่ไสเขาจะว่าเฮาตายไปแล้วบ่ตกนรกก็ขึ้นสวรรค์แล้วอีแม่ไปอยู่วางได
ขึ้นสวรรค์
ขึ้นสวรรค์ ขึ้นสวรรค์อยู่ติแม่ โอ้ ก็แต่ท่านได้ไปก็แม่ แต่ท่านได้ไปก็เฮ็ดแต่บุญเนาะก็ย้อนได้ขึ้นไปอยู่พุ่น
อยากนอน
นะข้าวน้ำซ้ำปลาน่ะ ข้าวน้ำซ้ำปลาบ่อึดบ่อยากดอกติ ฮะ มาเฮือนอยู่เรื่อยบ่ บ่มาอยู่บ้านเฮาน่ะอยู่บ้านตอนน่ะมาจักเทื่อบ่
มา
มา
ไปกุ้ง
ฮะ
ไปกุ้ง
เดี๋ยวคู่มือมาน่ะ
มีคนอยู่บ่
มีคนอยู่บ่หั่นเด้
มีแน่บ่มีแน่
โอ้
บ่มีเลย
โอ้บางหันบ่มีเลย เดี๋ยวนี้น้องแค้นไปอยู่บ่น้องแค้นน่ะ ฮะบ่ไป
ไปนำยังเมื่อยอยู่
อืม
เมื่อยก็ไป
อืม บ่ แต่ว่าไปพุ่นก็ แนวกินบ่อึดบ่อยากคือมีแต่อยากนอนแท้เนาะบัดนี้เนาะสิได้คุยนำบ่เนาะ แม่ อยู่พุ่นเขาเพิ่นให้เฮ็ดหยังแม่
เฮ็ดหยัง
บ่
ทำบุญ
เออ
ติดบุญให้ลูก
โอ้เอาไปอยู่พุ่นมีพระเฮ็ดบุญนำอยู่บ่
โอ้ยก็พระบ้าน
โอ้อยู่พุ่นก็ได้ เป็นคือจังบ้านเฮาบ่แม่ ฮะแม่ เป็นคือจังอยู่บ้านเฮาบ่โอ้ยจำได้สิรับนี่จากลูกหลาน เออ เอาสั่นนี่แม่ก็
ตอนเช้า
พักผ่อนซะเด้อบัดนี้อยู่ดีมีแห้งคันสั่นว่าตักบาตรแดดน้ำไปหาได้รับได้หยังลูกก็สิได้เฮ็ดให้ไปหาเรื่อยๆเด้อแม่เด้อ
ซอยเลี้ยงบักน้อยๆแหน่
ฮะซอยเลี้ยงบักน้อยๆเด้อบักโฟกัสน่ะคือว่าสิซอยเลี้ยง ฮะ
ซอยเลี้ยงแหน่เด้อว่าสิ ซอยเลี้ยงก่อนค่อยสิตายดอกว่าซั่นลูกโดนัทน่ะ
ไม่อยากซอยอยู่
โอ้ เอาสั่นเด้อแม่เด้อเอาให้แม่ไปพักผ่อนเด้อบัดนั้นลูกสิให้ลูกให้หลาน หุ่งเฮืองเหลืองเหลื่อมไว้ๆเด้อแม่ สาธุสาธุเอาแม่เด้อ เด้อ ซั่นเด้บัดนี้ ซั่นตั๊ว คุยนำก็มีแต่สิหลับหนีจากเนาะ
เป็นบาปเป็นกรรมเลย
โอ้ย บ่เป็น บ่เป็น มีแต่ลูกหั่นล่ะ อย่าถืออย่าสาลูกเด้อ เฮ็ดหยังก็ได้ เอา บัดนี้ เอา แม่ เอา เอา สิได้นอนยายสิ เอา สาธุแม่ ไปพักผ่อนซะ
อยากนอนเนาะยาย
เออ ยาย เมื่อยนี่
เมื่อย
เมื่อยก็มีแต่นอนหมดเลย
ฮะ
ยาย ยายมันบ่เห็นเนาะ ตอนสิไป
ตอน
เห็นแต่ตา
ตอนเพิ่นสิเสียเพิ่น
มีแต่นอน
เมื่อย
เอา เว้าตัวแม่
พูดเลยนะ แม่ละบอก
ยายก็มีแต่นอนหมดเลย นอนอยู่
บ่ เราช่วงเราป่วยนี่แหละ
ใส่ช่วง
ส่วนมากคนมันสิมาคุยนำก็ตอนที่
ป่วย
มันเป็นลูก
บ่ หัวนอน
ก็อยากลุกเลย
เออ
ก็อยากลุก
มันก็สิเบิ่งพ่อข่อยกันแบบนี้
เอา
ข่อยสิบ่เบิ่งแล้วล่ะเด้ ฮอด สิไปบอกลาวว่า
มึงตาใสอยู่หลับ